สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
หนูชื่อเด็กหญิงจยาโสดาพัก
หนูชื่อเด็กหญิงจิราภาราสุจิต
หนูชื่อเด็กหญิงพนภัส สีหวงศ์
พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านวังตะโก วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม ไปพบกับแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ ใกล้โรงเรียนของพวกเราค่ะ
แหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจก็คือ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญากระบือไทย ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ ใกล้โรงเรียนบ้านวังตะโกค่ะ
และกระบือ หรือควายไทย ยังมีความสำคัญต่อจังหวัดชลบุรีอีกด้วยค่ะ
หากท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ขอเชิญไปพบกับแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญากระบือไทยกันเลยค่ะ
เมืองไทยบ้านเรามีโคกระบือ เป็นสัตว์คู่ขวัญชาวนา สันหลังประเทศมานาน จนกลายเป็นวิถีแห่งการอยู่ร่วมกัน ผูกพันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มีต่อกันภายในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ กระบือที่หมายถึงควาย สวนสัตว์ในต่างประเทศหลายแห่งเรียกควายน้ำ เพราะชอบแช่น้ำ ปัจจุบันไทยมีประชากรควายทั่วประเทศประมาณ เจ็ดแสน ตัว ส่วนใหญ่เลี้ยงไว้เพื่อทำนา ควายไทยถึงจะมิใช่สัตว์ในเทพนิยายตามตำนานชมพูทวีปแต่ก็ผูกพันกับคนเลี้ยง ที่มีลมหายใจเหมือนกัน อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน โดยคนเป็นเจ้าของจะพร้อมจัดกิจกรรมแสดงความขอบคุณตามจารีตประเพณีประจำปีขึ้นตามถิ่นอาศัยมิได้ขาด ที่จังหวัดชลบุรี ช่วงวันก่อนออกพรรษาในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะมีกิจกรรมวิ่งควายบริเวณพื้นที่ศาลากลางจังหวัด เป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นทุกปีต่อเนื่องมานานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในช่วงอดีตชาวบ้านซึ่งเป็นเกษตรกรจะนำควายไปอาบน้ำทำความสะอาดกันในวัดประจำชุมชน แล้วตกแต่งให้ดูสวยงามเป็นพิเศษ นัยว่าเป็นกุศโลบายเตรียมความพร้อมเพื่อรับงานนาปีถัดไป จากนั้นจัดแข่งขันวิ่งควายอวดความแข็งแกร่งควายแต่ละตัวกลับได้ความสนุกสนาน ต่อมาจึงนำวิถีจากแต่ละพื้นที่มาจัดรวมเป็นประเพณีวิ่งควายประจำปี มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย กลายเป็นปัจจัยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี ประเพณีวิ่งควาย จึงถือกำเนิดขึ้นนับแต่บัดนั้น สะท้อนวิถีชีวิตของคนเมืองชล ในอดีตว่ามีความผูกพันอยู่กับธรรมชาติ วิถีเกษตร และควายอย่างลึกซึ้ง ถึงแม้ปัจจุบันควายจะลดจำนวนลงมากจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ทว่าจังหวัดชลบุรียังยึดถือประเพณีวิ่งควายเป็นงานเทศกาลประจำปีที่คึกคักและสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ขอขอบพระคุณ คุณสมบูรณ์ แจ้งเจริญ ที่ได้ให้ความรู้ และอนุเคราะห์ด้านสถานที่ให้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญากระบือไทย เป็นแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ใกล้โรงเรียน ขอขอบพระคุณค่ะ